หลุดอีกแล้ว โอ้แบ่งใจ โอ้โหโหดนะ วันนี้แบ่งใส่นะ บัสกันนะครับนะ มันเป็นอะไรที่พูดออกไม่ได้ มันเข้าถึงได้จริงๆนะครับ หมายไหนเยอะจัง หมายถูกเปล่าวะเนี่ย โดเล็กมั้ง ชัดดอนอีกแล้วไอ้ดองจะมาทำอะไรนักหนาชัดดอนเนี่ย ลูกก่อนนะลูกเลยเดี๋ยวปล่อยให้ บัดกัน ต้องบอกบทกัน เดี๋ยวลูกให้หน่อย ก็ถึงขนาดนี้ก็ถือโอเคแล้ว ตามมาถึงนี่เลย ตามมาถึงนี่เลยที่หัวเรือเลยทำเงียบเลยสัส โอ้โห คนละตัวกันนะ มีขยะอยู่นิดเดียว อ้าวเจอของดีเขาแล้วทุกคนเลี้ยงหน่อย เดี๋ยวเข้าไป โหกิ๊กเสียงปิ่นโตวัดดังสนั่นเลยโอ้ย สองตัวคู่เลย ไม่โตอีกแล้วอะ บัดกันบัดกัน ไอตัวที่ตามมานะมัน5 โลอะ โอเคยอมนะลูกเอ้ยพอ ไม่ต้องดิ้น ถอยหลังไปโน่นก่อนนะสาม เหี้ยตัวที่ตามมาโคตรใหญ่เลย กลับตัวไปแม่งติดลงฮะ เห็นมันยังตกใจเลยแรกอะ
ตัวใหญ่น่าจะกัดให้หน่อยนะ
คิดว่ามันไม่ตามมา นี่ตัวที่มันอยู่เอาละ นี่นะครับ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายนพพร2007นะครับไม่ใช่ปิดมือไว้ยานะเร็วๆนี้เจอกันนะครับงานตัวใหม่นะครับ เสียง ก็ อยู่ที่ความชอบแล้วแต่ผมชอบโดยส่วนตัวนะ ผมก็เลยทำออกมานะครับ ไม่ต้องเรียกน้องไม่ต้องเรียกเดี๋ยวพี่ไปสักครู่เดียว ได้เจอกันทุกคนแน่นอนนพพร2007มาถึงทุกห้วยนะครับ แต่ไอ้สามบอกละเอียดยิบ กิ๊กเสียงปิดตัวใส่เบรกไว้รอนิดนึง ไปใหญ่ต้องออกยากๆหน่อยนะ นิดเดียวครับ นี่ครับแขนที่ใช้ก็โกเมซัสนะขนาด100มิลลิเมตรนะครับ อย่างนี้อย่างนะครับเหยื่อห้อยอย่างนี้ไม่ได้นะในเครือนะขวาบึ้มเอาไปหาเลยนะครับ กดมาเลยนะ ถือว่ามาทดสอบเหยื่อนะ นี่ครับตัวเล็กๆ2 โลกว่าๆนะ พอได้สนุกนะครับ ถ่ายภาพนิ่งให้สักครู่เดียวครับ อยากดีแต่ไม่น่าโดนนะ
น่าโดนมาก
ฮะ
น่าโดนมากเลย
น่าโดนมากใช่ไหมสาม น่าโดน มันต้องโดน อีกเสียงลั่นสนั่น นี่โอไลออนนะครับ7 ฟุต 1นะฮะ สายกันลาย PE 3นะครับทริปนี้ทั้งทริป เสียงกินโคตรแน่นเลย ดูการปลาดำเหรอนี่นะครับ บัตเบดกันลายนะจะทันไหมเนี่ย โอ้ทะลุครับเบ็ด 5O ครับ ร้อย คือไม่ต้องดิ้นเลยเดี๋ยวเราช่วย เธอดิ้นไปเธอก็เจ็บปากเชื่อเราเถอะ <coughs> นี่ครับ ถ้าไม่ดำว่าไงเดี๋ยวเราซื้อสีสเปรย์ไปพ่นให้ นะครับ งานปั๊มโหดๆนะโกเมซัสขนาด100นะ เหยื่อก็ฝากไปด้วยนะครับบัสกันนะครับ จากค่ายนพ2007ตัวเบ็ด 5O นะมีข้ออ่อนนะครับเราคือเจ้าแรกต้นตำรับของข้ออ่อนนะครับ โอเคครับ เรื่อง ตัวไป กาถูก เอาหมด ไปให้ลูกบ้านลาบนะครับ เอาฝากปลาฝาก กี่โลวะนะ สายที่มันพันอะไร อยู่ข้างนอก อยู่ตรงนี้ ไม่ติด มันก็สูบว่ะ ฮะ จริงนะ กลับไม่รู้กี่รอบมันก็สูบจริงนะ อีกทีเดียว แต่ไม่น้อย จะกินเมื่อกี้เหมือนจะสูบเลย ปลาติดปลาเดินหน้า11 นาฬิกา
เพราะว่า
คืออย่างนี้เวลาลากไปอย่างนี้ใช่ไหมย้อนเนี่ยมันทิ้งตัวลง
ไม่ถ้า
ปลามันว่ายถอยหลังไม่ได้ถ้าเราไปตักข้างหลังสวิงโดนหางมันวิ่งพรวดเลย จะเพิ่มขวดตรงบักเบ็ดมีแล้วเนี่ย แก้วหูจะแตก